เห็ดน้ำหมากพี่น้อง สองดอกแรกแหกหมานค่ะนี่ ยุงก็หลายหลายพี่น้องขนาดท้ายอยากกันยุงแล้วนะอุ้ยเห็ดเผิ่งขมดอกนี้ไหมค่ะ เป็นงองอขอดขอด เห็ดหน้าแดงพี่น้อง เห็ดกอค่ะเดี๋ยว อืมมันเห็ดอีหยังเลยพี่น้องเห็ดเผิ่งขมเลย อืมเห็ดเผิ่งขมดอกง่ายๆค่ะ อืมจะจุ่มน้อยๆนะพี่น้อง โอ้ยเห็ดเผิ่งขมดอกน้อยๆพี่น้อง นี่ ขายาวๆนี่ อืม เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้องเบิ่ง ห้อยบงกินแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพอกับช่องสาวหม่องคือเก้าค่ะสาวหม่องกับพาพี่น้องเขาโคเขาป้าคือเก้าแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องสิหมานบ่หมานก็ฝากพี่น้องไปลุ้นน้ำสาวหม่องในเด้อหมานบ่หมานพี่น้อง พูนทั้งอันหมาน้ำมูกันหลายๆคนเพิ่นก็ไปหาก้อนแล้วเดี๋ยวไปลุ้นน้ำสาวหม่องเลยเนาะค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อพี่น้องไปไปชมกันเลยค่ะ เห็ดเผิ่งขมพี่น้อง เห็ดน้ำหมากพี่น้อง อีกจุ่มนึงค่ะ เห็ดน้ำหมากเห็ดนาแดง โอ้ยเหลียตาเขาพี่น้อง นี่ดอกงามอยู่เด้เนาะ นี่ เห็ดแปลงดอกนึงพี่น้อง เห็ดเผิ่งขมดอกน้อยๆนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเห็ดแปลง
โทรมาหมู่บ้านนี่ได้พูดละสองสามตา
โอ้ย เขาได้ผู้ละสองสามตาพุ่นเนาะ เห็ดเผิ่งตองพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดเผิ่งตอง อืมเห็ดแป้งน้อยค่ะนี่ เห็ดกระดังงัวพี่น้องหรือว่าเห็ดหน้างัว นี่ นี่เห็ดหน้างัวเห็ดดังงัวด้วยค่ะ เห็ดเผิ่งเขากี้พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยเห็ดดังงัวอยู่ในอุ้มน้ำพี่น้องสมองเสี่ยวใดบ่น้อนี่ อุ้มน้ำ เอาแตกๆก็เอาเอาได้อยู่พี่น้องนี่ อยู่ในอุ้มหญ้าแฝกพี่น้อง เห็ดเผิ่ง เขากี้ นี่ค่ะ อืมเห็ดเผิ่งเขากี้อีกแล้วพี่น้องนี่ เห็ดเผิ่งขมพี่น้องนี่ดอกน้อยๆเนี่ยค่ะ ดอกน้อยๆเนี่ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยดอกน้อยๆเพิ่นเก็บไปก่อนอันนี้มาเอาขี้เก่าเขาด้วยนะคะ นี่ดอกน้อยๆนี่ คันบ่นางลงนี่ก็บ่เห็นเลยนะคะพุ่นนะ เห็ดขม เห็ดผึ้งขม พี่น้อง โอ้ยพี่น้องดอกน้อยๆอยู่ในหูพุ่นนะคะอือ อยู่ในหูพุ่นนะพี่น้อง เขามาเห็ดลมไปพี่น้องนี่
ไม่อย่ามองแล้วเสียงดังเลย
อืม
ซอยซอยเอาด้วยหัว ซอย ซอยเลย
อืม โอ้ยพี่น้องอยู่ในอุ้มหนามพุ่นนะคะ เออเห็ดอยู่ในอุ้มหนามพุ่นนะพี่น้อง
มันกับพยายามมันกับลูกขึ้นมาเองละ ซอยพ่อแม่ซอย
โอ้ยเหยียบเห็ดพี่น้องเบิ่ง ฟาวหลายฟาวไปข้างในเหยียบเห็ดข้างนอก
เปล่าเจ้าเปล่าไม่ได้ยางดอกยางมาหาซื้อ
อืม บัวมันว่าเป็นฟาวอันยะ น้ำก่อหัวพี่น้องนี่ อุ้มน้ำนี่ค่ะ นี่หมานหมานเลยพี่น้อง
เฮ็ดบวกออกที่ละโงก
อืม นี่ค่ะ โอ้ยเห็ดหน้าแดงพี่น้องย่างมาตั้งดนกำลังพอ อืม นี่ค่ะ เก็บภาพก่อนพี่น้อง เห็ดบ่ค่อยได้ดอกค่ะมื้อนี้ ได้บ่หลายค่ะนี่ คนหลายๆพี่น้อง เห็ดก็เริ่มห่างแน่แล้วค่ะ ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้าแดงอีกดอกนึงค่ะ เห็ดดอกจอกพี่น้องนี่ เห็ดแปลงพี่น้อง อืมเห็ดทานพี่น้อง อ้าวคลิปนี้เนาะพี่น้องสาวหม่องก็ฝากไว้สมีเด้อค่ะเห็ดบ่ค่อยหลายดอกพี่น้องคนก็หลายกว่าเห็ด ก็ฝากไว้น้ำเด้อค่ะเดี๋ยวสาวหม่องสิไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำแน่เด้อคลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ